อันนี้บ่ได้นะครับ คืนไป คืนไป อืมเคลียร์ไปอืมโกกไป ข้าวเขียว ข้าวเขียว ข้าวเขียวข้าวเขียวข้าวเขียว ข้าวเขียว อันนี้ก็หมุนลงไปคุณ อันนี้ไปจะได้นี่ โอ้ยอันนี้มันคือบ่ฟัก คือฟักอยู่ในนกกัน อันนี้ก็เป็นตัวละครับ โอ้ยฝ่าวอีกแล้วครับ อืมเป็นตัวละ นะครับ ดำปืดเลยนะครับคุณ บ่ได้ ครับแม่นี่โอ้ยแม่นี่เป็นตัวละ <laughs> นี่อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่อีกข้างหนึ่ง รุ่นนะครับร่างสุดท้ายครับผม โอ้ก็เป็นแต่ห่วงแต่เนาะ อย่าตอดผู้ขาเด้อ ผู้ขาขาเด้อขตอดนี่ ห่วย เบิ่งว่าเช็คเบิ่งว่า มาดูกัน สาธุขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไง กำลังเป็นพี่น้อง นี่นี่ เห็นบ่ครับโอ้ยพอดีเลยครับซับกันกับกับไข่นกเลยครับนี่เห็นบ่ เห็นบ่กำลังเป็นจางๆนะครับบอลเข็มนะครับ โอ้คือแสงแห้งแต่ นะครับ เบิ่งสิครับจะสิเห็นคัก เห็นบ่ มันจะเป็นแดงๆมันจะบ่ดำนะครับ เปรียบเทียบใส่กับไข่นก เปรียบเทียบกับไข่นกครับ ต่างกันหลายเนาะ แต่ว่า แต่ว่าเรื่อง เรื่องเป็นลูกนี่ซ้ำกันนะครับ นะครับ ก็เปลือกหนากว่านะครับแต่ว่าตัวนี้เปลือกบางกว่านะครับ ก็ลองเบิ่งก่อนนะครับว่ามันสิ มันสิฟักให้บ่นะครับบ่ว่ามื้ออื่นเช้ามาละ จ๋อกินเลยนะครับ ครับ ผมก็สิไปฝากไก่ไว้นะครับ มา ฝากฝากให้เด้อแม่เอ้ย แม่แม่เอ้ยฝากให้เด้อแม่เอ้ย ฝากให้เด้อแม่เอ้ยไข่เด้อแม่เอ้ย โคกเอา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  นะครับ อันนี้ออกเบิดแล้วบ่นี่ บ่ได้จักตัวนี่ เบิ่ง ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอชมคลิปหน้านะครับ อี พี หน้าเนาะว่ามันจะเป็นจั่งใดมันจะฟักบ่นะครับถ้ามันฟักออกแล้วผมจะลงให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ